สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Spiritual Reading Tarot นะคะ วันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะคะ แม่หมอก็พยายามที่จะทำคลิปทุกๆวันในช่องนี้เหมือนกัน แต่ว่าเวลาไม่เอื้ออำนวยนะคะ ก็จะสลับ Pick a Card กับคลิปสั้นๆไปให้พวกคุณได้คลายเหงากันแล้วกันนะคะ วันนี้เป็นข้อความที่อยากจะส่งถึงคุณนะคะ ข้อความที่คุณควรรู้ในตอนนี้ ดูสิแม่หมอจะเปิดทั้งหมดหกใบนะคะ คุณอาจจะต้องหยุดควบคุมบางอย่างในตอนนี้ ปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติที่ควรจะเป็นบ้าง หยุดเดินตามสังคมรอบตัวคุณ เพราะมันจะทำให้คุณลืมความเป็นตัวตนของคุณไป ภารกิจที่คุณทำอยู่มันยิ่งใหญ่บางครั้งก็จำเป็นจะต้องวางปัญหานี้ลงก่อน เพื่อคุณจะได้กลับมาตั้งหลักในการแก้ไขปัญหาต่อไปนะคะ คำสอนคือคำตอบ และคุณกำลังจะได้รับความยุติธรรม ฟ้าเปิดสำหรับคุณแล้ว ใต้สำรับ สุขภาพที่แข็งแรงคือสิ่งที่คุณควรมีมากที่สุดในตอนนี้ พักผ่อนให้มากพอทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ทำจิตใจให้ผ่องใสนะคะ ข้อความที่คุณควรรู้ที่สุดในตอนนี้ที่แม่หมอเห็นนะ คุณก็อาจจะต้องบางอย่างอะที่คุมไม่ได้อะเราก็ต้องปล่อย บางครั้งเราก็อยากที่จะควบคุมอะไรให้มันดีขึ้นดีขึ้นเนี่ย แต่จริงๆแล้วอะมันมันก็เกินกำลังอะสถานการณ์ต่างๆ ก็ในเมื่อถ้าถ้าคุณรู้สึกได้แล้วว่ามันเกินกำลังมันดูแล้วว่าคุมไม่ได้จริงๆก็วางซะปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติเป็นไปตามกลไก แล้วก็ปล่อยให้เวลาเป็นเป็นเอ่อสิ่งที่คอยเยียวยา คอยจัดสรรคอยวางระบบนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญแม่หมอก็เห็นถึงการที่ตอนนี้คุณมีมีความพยายามมากๆ ที่ที่นำตัวเองอะเข้าไปอยู่ในสังคม เข้าไปอยู่ในโซเชียลหรือเข้าไปอยู่ในในที่ต่างๆอะโดยที่การที่ว่าการที่คุณนำตัวเองเข้าไปอยู่ในที่ต่างๆเหล่านั้นน่ะคุณอาจจะทำงานนะไม่ไม่ได้ว่าเข้าโซเชียลโดยที่เอ่อไม่มีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ยหรือเข้าสังคมโดยที่ไม่มีเหตุผลแต่คุณต้องการที่จะเข้าไปทำงานหรือไปทำภารกิจอะไรสักอย่างหนึ่งที่คุณคิดว่าอาจจะเป็นการช่วยเหลือผู้คนมากมายหรือบางคนอาจจะหารายได้ได้หลายทางจนมากเกินไปจนลืมจนลืมพักผ่อนจนลืมจนลืมความเป็นตัวเองอาจจะอยากช่วยเหลือคนอื่นในทุกในทุกช่องทางจริงๆอ่ะจนลืมตัวเองไปจนลืมสิ่งที่จะต้องหันกลับมาใส่ใจคือตัวเองแล้วก็คุณอาจจะลืมสูดลมหายใจเข้าออก ที่แม่หมอบอกลืมสูดลมหายใจเข้าออกไม่ใช่ลืมหายใจนะไม่ใช่ คือลืมที่จะรับรู้ถึงการหายใจเข้าออกของลมหายใจของคุณ นั่นคือความยุ่งงานในแต่ละวัน นั่นคือการทำภารกิจ การหารายได้ให้ได้มาในทุกช่องทาง คุณเป็นคนขยัน คุณเป็นคนเก่งอะไรอย่างเงี้ย คุณก็พยายามทำทุกอย่างให้มันมีรายได้มากขึ้น คุณต้องการที่จะพิชิตตรงนี้ ตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย เลย เลย ทำให้ มันเหมือนจับปลาหลายมือ พลังงานของคุณนะนะ อะไรที่คุมไม่ได้ อะไรบางอย่างที่ทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จในในช่วงนี้ก็ปล่อยมันไปก่อน ไม่ต้องไปโฟกัสที่ที่สิ่งนั้นน่ะ บางทีสิ่งที่เรากำลังโฟกัสอยู่ สิ่งที่เรากำลังอยากที่จะประสบความสำเร็จอยู่เนี่ย มันอาจจะเป็นสิ่งที่เล็กน้อยมากๆกับสิ่งที่คุณกำลังทำโดย โดยเป็นอาชีพหลักหรืออะไรอย่างนี้นะ ถ้าถ้าคุณโฟกัสในอาชีพเสริมนะ คุณก็ต้องหันกลับมาจับอาชีพหลักของคุณให้มันมั่นก่อน แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือดูแลสุขภาพ พักผ่อนให้เพียงพอ ทานอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ตรงต่อเวลาด้วยสิ่งสำคัญนะ เพราะว่าพลังงานของคนยุ่งงานมักจะทานต่อเมื่อหิว ไม่หิวก็ไม่ทานอะไรแบบนี้ แล้วก็ถ้าอยากที่จะหาคำตอบอะไรสักอย่างในชีวิตก็อย่าลืม อย่าลืมสิ่งที่คุณเรียนรู้มาจากครูบาอาจารย์ ในหลาย ๆ ที่ ไม่ว่าจะ ข้อมูลจากทางไหน ที่มันอยู่ในจิตใต้สำนึกของคุณ ที่คุณเก็บเกี่ยวเอาคำสอนเหล่านั้นน่ะอยู่ในใจของคุณเนี่ย เอาตรงนั้นแหละเข้ามาใช้ให้เกิดประโยชน์ในช่วงนี้ แล้วคุณจะได้รับคำตอบที่ดี แล้วปัญหาในครั้งนี้มันจะคลี่คลายไปในทางที่ดี แล้วคุณจะเข้าใจว่าความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับคุณแน่นอน ในเมื่อคุณหันกลับมาสู่ลมหายใจเข้าออกของตัวเองแล้ว แล้วก็มันคือฐานสำคัญ นะคะ ตอนนี้อาจจะลอยไปบ้าง อาจจะฟุ้งไปอนาคตมั่ง เอ่อ วนไปอดีตบ้างอะไรอย่างเงี้ย ให้หันกลับมาอยู่ในปัจจุบันจะดีที่สุด จะดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือความยุติธรรม แล้วก็ความมหัศจรรย์มันกำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ฟ้าเปิดสำหรับคุณแล้ว อะไรที่มันไม่ใช่อ่ะ พยายามเท่าไหร่มันก็จะดูอึดอัด ตรงนั้นให้วางลงก่อน อะไรที่คุณอึดอัดวางลงก่อน ทำไอ้ตรงที่คุณไม่อึดอัดเนี่ยให้มันโฟลว์ขึ้นดีขึ้น ดึงพลังงานดีๆ ฟ้ากำลังเปิดสำหรับคุณแล้วให้รู้ไว้แค่นี้ แล้วภารกิจที่คุณทำมันยิ่งใหญ่ ยิ่งใหญ่มากๆ แม่หมอว่า น่าจะเป็นงานหลักงานสำคัญของคุณ เอ่อ พอคุณทำงานหลักงานสำคัญแล้ว คุณรู้สึกว่าเออโอเคแล้ว ประสบความสำเร็จแล้ว คุณก็เลยอยากจะหาสิ่งอื่นๆ งานอดิเรกหรือสิ่งอื่นๆทำอะไรอย่างเงี้ย แล้วมันดูไปดึงพลังงานของคุณน่ะ มันดูดึงพลังงานในชีวิตประจำวันของคุณตรงนั้นก็ต้องวาง ไอ้เรื่องยิบยิบย่อยๆลงแล้วมาโฟกัสจุดหลักสำคัญแล้วกันนะคะ อะไรดีๆรอคุณอยู่นะคะ ดูแลตัวเองด้วยดูแลสุขภาพหันกลับมารักตัวเองใส่ใจตัวเอง สูดลมหายใจเข้าออกลึกๆ อย่างที่แม่หมอเคยบอกอยู่ตลอดเวลานะคะ ก็วันนี้หวังว่าคุณจะชอบคลิปสั้นๆ คลิปนี้ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Spiritual Reading Tarot ของแม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ